สวัสดีเพื่อนๆผู้สนใจในการปลูกแก้วมังกรทุกท่านนะคะ วันนี้ไก่จะมานำเสนอการกราฟกิ่งแก้วมังกร การกราฟนะคะ หลายคนสงสัยว่าคืออะไร การกราฟก็คือการเสียบยอดนั่นเอง เราจะนำกิ่งพันธุ์แก้วมังกรขาวไปชำให้เขาออกรากเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนำมาเป็นตอในการเสียบยอด กิ่งแก้วมังกรสายพันธุ์ต่างประเทศนะคะ เพื่อให้เขามีความแข็งแรง สามารถหาอาหารในพื้นดินได้ดี ทำให้ต้นเจริญเติบโตแข็งแรง ขั้นตอนต่อไปก็จะเริ่มสู่การกราฟแล้ว เราจะมีอุปกรณ์ก็คือมีดคัตเตอร์ของเรานั่นเอง ใช้มีดคัตเตอร์เฉือนเนื้อนะคะหนึ่ง หนึ่งด้านนะคะ เถินตรงแล้วก็สับลงมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลย จากนั้นก็เลือกกิ่งพันธุ์ วันนี้เราเอาเป็นแดงเอกวาดอร์นะคะ อ่า ตัดมาแบบนี้แล้วก็เอาออกด้านหนึ่ง นะคะ เฉือนเนื้อออกด้านหนึ่งแล้วก็ด้านหลังด้วย ไม่ให้โดนแกนด้านในของเขานะคะ จากนั้นนะคะ ไก่ก็จะนำมาเสียบเลย เสียบให้ตรงพอดีนะคะ ให้ลงล็อกพอดีเลย แบบนี้ ต่อจากนั้นก็นำเทปกาวมาติดได้เลยนะคะ ติดทุกด้านให้แน่นเรียบร้อยนะคะ ให้แน่นเลย ด้านซ้ายด้านขวานะคะ ให้แน่นทุกด้าน เพื่อที่จะให้เนื้อเยื่อเขาติดกัน เราควรทำแบบสดๆนะคะ ไม่ควรทิ้งให้กิ่งนั้นเหี่ยว เพราะว่าน้ำเยื่อเขาจะหมดนั่นเอง เราติดทุกด้านเรียบให้เรียบร้อยเลย ติดซ้าย ติดขวา ติดด้านหลังด้วยนะคะ ติดแล้วรีดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำกิ่งแก้วมังกรของเราไปชำลงแปลงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เขาแตกยอดแล้วค่อยนำไปลงแปลงปลูกนะคะ